มาอยู่ที่ถนนบางศรีเมืองนะครับนี่ครับอยู่บนสะพานเลยนะครับนี่ครับ ถนนบางศรีเมืองอยู่บนสะพาน นี่ครับ ตรงนี้ลักษณะจะคล้ายๆสะพานแขวนนะครับสวยงามนี่ครับดูสะพาน โอ้โหสวยงามมากเลยครับนี่ครับ สะพานแขวนถนนเส้นนี้ สะพานข้ามแม่น้ำนะครับนี่ครับด้านซ้ายเป็นแม่น้ำ เป็นสะพานแขวนดูระยงระยางเลยนะครับ ระยงระยาง เส้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย เส้นอันเนี้ยผมไม่ทราบว่าเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรไม่รู้ ครับใช้ยึดเกาะสะพานเอาไว้ สวยสดงดงาม ดูนี่ครับให้ชมชัดๆเลยให้ชมชัดๆเลยครับ ครับ ก็เลยแล้วถนนบางศรีเมือง จะดูที่ป้ายก่อนจะเข้าบางศรีเมือง ถนนบางศรีเมือง วัดโบสถ์โอเค ถนนตรงกลางมันจะแยกไปราชพฤกษ์นะครับ เราจะเข้าถนนบางศรีเมือง วัดโบสถ์ นี่ครับ ตรงด้านนี้เลย นี่ครับ บ้านก็ส่วนมากจะเป็นสวนนะครับเข้าตัวนนทบุรีแล้วนะครับเนี่ยนนทบุรี